สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับกับผม watraachsiih ครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ คลิปนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 272 นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe ให้หน่อยละกันครับ ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับ หรือจะโทรมาสอบถามที่เบอร์ 090-2850841 เบอร์โทรเบอร์ไลน์ไปด้วยกันนะครับ ลิงก์ไลน์ที่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก็เข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับ ก็เหมือนเคยครับเล่นทุกสายขายทุกองค์ครับของผมก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมนี่เคยนะครับย้ำนะครับ ราคาแบ่งปัน ชมให้ชอบแล้วกันนะพี่นะ เจ็บไม่ว่ากันนะพี่นะ ก็แอบไปร้องไห้อย่าให้คนอื่นเห็นแล้วกันนะครับ เลือดก็ไปบ้วนในห้องน้ำ <laughs> นะคำๆนะพี่นะเอาแค่ชอบนะพี่นะบอกกันเลยนะครับยังไงก็ชมและชอบก็ ถ้าพระอาจจะไม่ดีอาจจะ entertain ดีก็ไม่รู้นะดูชอบแล้วกัน ผมก็ขำๆมาแล้วกันบางทีนะครับ ขายเอาไว้นะพี่นะไม่ได้ขายประกงประกันหรอกนะเอาไวๆพี่ดูให้ชอบแล้วกันนะครับ ก็ตามสโลแกนผมเลยนะเล่นหน้าลายนะครับ ขายทุกสายนะครับ เล่นแค่ น่าจะขายได้ผมก็วัดใจมาแล้วนะวัดราคามาแล้วนะก็โดนเองเจ็บเองครับพี่ๆอาจจะโดนต่อเนาะก็แบ่งเบากันไปพี่นะช่วยๆกันเจ็บๆนิดนึงนะมันจะได้เจ็บแผลจะได้ทุเลาบ้างเนาะเดี๋ยวมาดูครับวันนี้มีอะไรมาแบ่งปันพี่ๆบ้างนะครับ วันนี้เริ่มกันที่องค์แรกนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่พุ่นแหละคันเดเวลนะเนี่ยครับนี่มีคราบเขาเรียกว่าคราบอะไรอะคราบฟองเต้าหู้คราบอะไรเนี่ยกันคราบไข่นะพระลงกรุนะครับนี่ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเนี่ยครับผมไม่ได้ขายแบบโมโม่หรอกนะบางคนก็ขายแบบไม่ประกันเขาก็ฟัดกันเต็มเหนียวเลยนะแต่ผมก็ราคาเบาหวิวเลยนะครับ นี่พี่ๆนะดูนะครับ มาชมใกล้ๆกันเนี่ยครับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่คราบเขาเรียกอะไรคราบอะไรนะพี่คราบอีกอย่างเนาะคือคราบอย่างนี่ครับ ดูนะครับ เนื้อหานะพี่นะนี่ครับตีสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะพี่ๆนะครับ ผมก็เล่นเอาไว้อะเล่นเอาตังค์อะมาไม่ได้เล่นเอาชื่อเสียงเลย ขายไว้อย่างเดียว พี่เอาไปอาจจะได้ขายได้ชื่อเสียงก็แล้วแต่พี่นะผมก็ขายเอาไว้อย่างเดียวเลย เอาตังค์อย่างเดียวเลย เอาไวพูดง่ายๆเอาไวอาจจะเอาตังค์เหมือนกันทุกคันแหละทุกคนแหละแต่ว่าผมเอาไวนะไม่ได้เบ่งอะไรเก่งราคาเยอะนะเอาไวๆนะราคาใครได้ของดีไปก็ดีใจด้วยนะใครได้ของไม่ดีไปก็ผมก็ไม่ได้รับคืนนะ <laughs> นะพี่นะเพราะว่าตังค์ผมใช้หมดแล้วนะเพราะว่าผมก็หาวันใช้วันเลยผมว่าผมหาเช้ากินค่ำนะหาตอนเช้าเนี่ยไปกินอีกทีตอนค่ำนะ นะครับนี่ ด้านล่างอาจจะเซาะ เดิมนะเดิมๆนะไม่รู้ว่าฝนอาจจะเข้าตลับหรืออะไรนะครับนี่ ดูครับคราบน้ำคราบอะไรเนี่ยครับนี่ นะครับนี่ครับสมเด็จ ก็ตีแบบขำๆนะผิดถูกขออภัยนะพี่นะสมเด็จพระพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เนี่ย นะครับ คราบอย่างนี้เลยนะครับ นี่ชอบนะชอบยังไงก็ผมก็ต้องแบ่งปันนะเพราะว่า ปากท้องหิวมันต้องกินทุกวันนะ เอาไว้อย่างเดียวเลยนะ เราไม่ได้เก่งมากเซียนใหญ่นะไม่ได้เปิดเบอร์ไม่ได้การันตีเขานะ เอาไว้อย่างเดียวเลย <coughs> อ่ะ ขออภัยทีนะ วันนี้ก็ เดี๋ยวมาชมเนื้อหาใกล้ๆกันแล้วครับ นี่ครับ <coughs> เนี่ยนะครับ คราบผิวคราบน้ำนะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผิวเนื้อหาประมาณนี้นะพี่นะ บางคนชมพิมพ์ใหญ่ครับ อาจจะเป็นใหญ่ตื้นนะพี่นะ เนี่ยครับ ดูครับ นี่ครับคราบ ไขคือเนี่ยคือเกิดขึ้นจาก น้ำมันท่วมกลุกท่วมเจดีย์นะเขาว่าอย่างนั้น นะครับมีคราบไขคราบอะไร นี่ แห้งเลยนะครับเนื้อโซนนี้เลยนะครับ เนี่ย ถ้าบูชาขึ้นคอเนื้อก็จะเหนียวนุ่มนะครับนี่ บางคนพรมนี่ก็มีเนื้อโซนหลายโซนนะพี่นะ เนื้อขาวๆเนื้อ ผงล้วนๆเนื้อแกร่งๆแข็งๆยังกระจกก็มีนะครับ ก็หลักๆก็ดูที่พิมพ์ทรงแล้วก็ธรรมชาติเนื้อหานะครับ นี่ครับ ธรรมชาติโดยรวมนะครับขององค์พระนะครับ นี่นะพี่นะ ผมดูประมาณเนี้ย พอได้ตังค์พอได้คาปาทูอยู่นะผมว่าดูแล้วนะตรงเนี้ย นะครับ ขอแค่คาปลาทูพอนะวันๆนะ ก้อนเนื้องอกเนื้อ ก็เหมือนอะไร พระลุงกุก็เหมือนแบบเป็นตุ่มเป็นเรียกอะไรไขเหมือนปิลันนะเนาะเป็นไขภาพไขคาบกุครับฟองเต้าหู้อะไรขึ้นนะ นี่ครับเนื้อหานวลนุ่มนะครับ นี่ครับดูครับ นะครับนี่ประมาณนี้แล้วกันนะพี่นะองค์แรกวันนี้ นะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับ <coughs> หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูนะพี่นะเนื้อหาเนี่ยโอ้ย จ่ายตังค์จ่ายตังค์เลยนะประมาณนั้นแหละเนาะเดี๋ยวดู รู้สึกว่าด้านล่างนี่ มองไม่เห็นรูเขาอาจจะ มีผงอุดรูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่นะนี่คือมีก้อนเนื้อตรงนี้นะ นี่ฮะดูนะครับ ดูโดยรวมนะพี่นะเนื้อ จะออกโซนดำนะครับนี่ ตี97เลยก็น่าจะได้นะครับ หรือจะเป็น รุ่นพินัยกรรม นะครับเดี๋ยวดูเนื้อหาพิมพ์ทรงก่อนนะพี่นะนี่ พิมพ์ใหญ่แน่นอนนะครับนี่ ส่วนตัวก็วางลึกๆอยากให้พี่ได้พระดีๆไป นะครับ แต่ผมก็ราคาเดิมราคาเดียวเนี่ยราคาแบ่งปันนะพี่นะเดี๋ยวมาดูเนื้อหากันนะพี่นะ นี่ครับ ดูครับนี่ ดูครับคราบไข่ขึ้นนะพี่นะ คราบน้ำว่านขึ้นนะพี่นะนี่ เห็นดูครับตรงหัวตรงนี้เนื้อบินออกนิดนึงครับเห็นเนื้อชัดเจนนะพี่นะ นี่ครับดูครับนี่ครับ คราบไข่คราบเต้าหู้ขึ้นนะครับนี่ครับ ดูครับนี่ครับ ดูครับคราบไข่ขึ้นนะพี่นะนี่ครับ ดูสิจ้าสิจ้านะครับ ตี97ก็ไม่น่าอายนะอย่างเงี้ยนะ อย่าไปตีพินัยกรรมให้เสียของเลยนะผมว่านะ นี่ครับดูคราบไข่ขึ้นนะครับไข่ธรรมชาติไหม ธรรมชาติไหมดูเอาสิจ๊ะนะ ดูเอาดูเอานะครับราคาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับขนมขนมเลย หวานกรุบกรอบกรุบกรอบเลยนะครับนี่นี่นี่เนื้อครับเนื้อออกโซนดำแก่ผง อะไรเขาเรียกว่าดินกากยายักษ์นะครับนี่เนื้อจะออกดำนะครับนี่ ดูสิจ๊ะดูสิจ๊ะนะครับโอ้โห ไข่เนี่ยอร่อยเหลือเกินดูครับนี่ ผมเข้าใจว่าน่าจะ พอก หน้าองค์พระหัวพระอะไรเนี่ยมีอาจจะลอกๆตรงนี้กระเทาะไปนิดนึงนะครับดูครับไข่ธรรมชาติไหมพี่ดูไหมดูไหม ดูสิครับนี่ ดูครับ โอ้โหดูหน้าก่อนอย่างเดียวก่อนโอ้โหดูครับไข่ดูพี่ดีดู เป็นการทำไหมทำก็ถือว่าต้องให้เขาละนะถ้าเขาทำมาอย่างเงี้ยได้กับขนาดนี้ นะครับนี่ดูครับ ดูครับดูครับ โถ ทำเองได้ไหมล่ะขนาดนี้นะ นี่ครับก้อนเนื้อตรงนี้ก็อาจจะ เอาเนื้อก้อนเนื้อมาปิดอุดรูไว้นะ นี่ครับ ดูครับ ดูครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ ดูครับ ดูครับดูดู ดูดูกระดานถ้าเราเป็นสมัยเด็กเรียนนะดูกระดานอยากดูครูนะครับนี่ดู ดูครับไข่โอ้โหฟองเต้าหู้คาบว่านนะครับ โถเอ้ยนะครับตอนขนาดนี้นะครับ นะครับ ไอ้นี่ก็ชอบแกล้งน้องอะ ลุกเตะมาเลย นะครับนี่ นี่ครับนี่ นักเลงเยอะครับบ้านนี้นะครับ นี่ครับไข่นะครับ ดูครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับดูครับ โอ้โหครับ ดูครับโอ้โห สวยงามไม่มีที่ติครับ ไม่รู้จะติอะไรดีครับ นะครับ ปัดโถนะ เอาไปขายดาวอังคารดีไหมอย่างเงี้ยสวยอย่างเงี้ยนะ โอ้ย ทำไมนะ โอ้โหเดี๋ยวดูเนื้ออีกทีนะครับ กล้องซูมดูดาวอังคารผมนะดู เดี๋ยวจะไปขายดาวอังคารแล้วองค์นี้ถ้าขายไม่ได้นะครับ ดูครับ พิมพ์ใหญ่ โอ้ถ้าอยู่มือใหญ่นะครับถ้าเกิดแท้ๆนะถ้าองค์นี้ไม่เก๊นะพี่นะ ถ้าแท้ๆนะคนขายเป็นนะ โอ้นะเห็นเขาว่ากันสวยๆนะขายกันหลักล้านเลยนะ โอ้ผมก็เคยขายแต่หลักร้อยยังเคยตัวนะ เนี่ยดูครับไข่นะครับธรรมชาติไหมพี่ดูครับ ดูง่ายๆนะ คนดูเป็นก็บอกดูง่ายๆเราดูไม่เป็นดูตรงไหนวะง่ายๆนะ มันดูยังไงวะนะ ผมก็ดูแค่ขายอย่างเดียวเลยนะ มันง่ายๆยังไงไม่รู้ผมก็ขายง่ายอย่างเดียวเลยนะ ดูครับนี่ โอ้โห เปิดสัก500,000ดีไหมองค์เนี้ยนะครับ นะครับดู ดูยาวๆหน่อยพี่นะองค์สวยนะ ดูครับ โอ้โหแทบไม่มีที่ติเลยนะ ดูครับ นะครับคราบอะไรธรรมชาตินะครับนี่ทำไม่บินตรงนี้หน่อยนึงนะโอ้โห พรุ่งนี้เอาไปเลี่ยมทองขึ้นคอดีกว่าไหมเนี่ยนะครับ เนี่ยดูนะครับดูว่าคราบไข่นะครับ โอ้โห ถ้าไม่คิดว่าท้องผมหิวกินทุกวันเนี่ยผม เลี่ยมขึ้นคอแล้วนั่นเนี่ย พระนิรันตรายครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี97นะครับ หลวงปู่ทวดเนี่ยว่าเขาว่า พุทธคุณดีในตัวอยู่แล้วนะครับขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นพระนิรันตรายนะครับขึ้นคอบูชาห้อยไปไหนเนี่ยเพราะว่า ไม่มีตายโหงครับเพราะว่าอย่างเงี้ยนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ศรัทธานะครับศรัทธาอย่างเดียวนะครับ ศรัทธามีบารมีเกิดนะครับบางทีบางท่านเขาโอ้โหนะ นี่ครับจริงๆนะเพราะว่านะไปอยู่ที่ศรัทธาด้วยนะพี่นะ บางทีบางอย่างได้พระดีแต่ว่าทำตัวไม่ดีนะครับพระก็ไม่คุ้มครองหรอกนะพี่นะ บางทีเนี่ยปาก มือถือปากสากถือศีลนะพูด ทำเหมือนดีแต่การกระทำไม่ดีเลยนะอย่างนั้นก็ไม่โอเคเหมือนกันแหละนะ พระไม่คุ้มครองหรอกนะ นี่ครับดูครับ โอ้ดูนานไปหน่อยแล้วพี่นะอ๋อ มันสวยจริงๆนะองค์เนี้ยนะ เดี๋ยวถ้าข้ามคืนในองค์เนี้ยนะไปนะ อาจจะ โอ้โห นะ ถ้าพูดยังไม่อายเนี่ยผมก็ได้มานี่กับ ผมได้มาขายไปเลยนะผมว่าผมแบ่งปันทุกองค์เลยนะราคาเดียวเลยแบ่งปันนะ ไม่ได้ขายเต็มแล้วก็ไม่ได้ขายประกันด้วยนะเพราะว่าความรู้ผมความรู้ต่ำนะครับ ไปเคยไปสมัครขายประกันแล้วครับเขาไม่รับนะก็เลยขายประกันไม่ได้นะครับขายวัดใจอย่างเดียวนะขายแบ่งปันกันอย่างเดียวนะนี่ ประมาณนี้นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ปี97พิมพ์ใหญ่นะครับก็มีใหญ่ใหญ่ใหญ่หลายมีพี่หลายพิมพ์นะครับแยกย่อยออกไปนะ มาองค์ต่อไปนะครับหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับอย่างนี้เขาเรียกว่า พิมพ์ห้าชายนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับวัดบางคลานนะครับ เนื้อหาแห้งนะครับแต่งนะครับ เนื้อแห้งซีดนะครับนี่ ดูครับเป็นการเทช่อ เทไอเขาเรียกว่าเบ้ากระดกนะครับจะเทด้านล่างนะครับเนี่ยก็เอาสำรอกขุนเทียนนะครับเอาขี้ดิน ขี้เบ้าขี้วัวดินขี้วัวโปะโปะโปะแล้วก็ ไปเผาสำรอก หุ่นเทียนออกแล้วก็เทโลหะเข้านะครับตอนนี้ นะครับเข้าไปนะครับนี่เนื้อหาพิมพ์ทรงเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเป็นแอ่งนะครับนี่ เนื้อหาจะ เรียกว่าเหลืองซีดๆแบบภาษา นักเล่นโลหะเขาจะเรียกว่า หมดยางอะโลหะหมดยางนะครับมันจะไม่มีความอะไรมันจะแห้งซีดไม่ด้านนะถ้าเป็นโลหะใหม่เนี่ยจะมันวาวนะพี่นะถ้าเป็นโลหะเก่าเนี่ยประมาณเนี้ยมันจะแห้งแห้งด้าน เหลืองบางองค์แก่ท้องก็จะเหลืองอลามเนี่ยดูผมลองสังเกตดูนะครับพิมพ์ห้าชายหรืออะไรเนี่ยพิมพ์ส่วนมากจะเป็นพิมพ์ห้าชายแหละ มันจะมีเม็ดตุ่มตรงนี้นะครับนี่ ด้านข้างตรงสังกติตรงเนี้ยนะครับนี่พี่ๆลองสังเกตดูนะ ก็พอมีนะ ก็พอเคยเห็นนะจะมีเม็ด ก้อนเนื้อเกินอาจจะเป็นในแม่พิมพ์นะครับ ไม่โฟกัสให้นี่ตรงนี้นะพี่นะนี่มีเม็ดตรงเนี้ยนะครับ พี่ๆลองดูแล้วกันนะก็ผมลองพยายามดูองค์ของบรรดาเซียนเล่นหากันก็จะมีนะครับนี่จะขึ้นติ่งขึ้นตุ่มตรงนี้นะ นี่ครับดูครับ นี่เห็นชัดเจนนะครับนี่ ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ นี่ ดูครับปากฉีกเสียยิ้มด้านข้างนิดนึงนะครับนี่ชายเขาจะดับดันฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งนี้1 2 3 4 5นะครับ5ชายนะครับ ไม่รู้นะพูดผิดพูดถูกขออภัยแล้วกันนะพี่นะ ผมว่าทำท่าทำเชิงเหมือนจะมาดเซียนแหละเหมือนจะเป็นอ่ะแต่ไม่เป็นสักอย่างนะ รู้ก็พอรู้เป็นรู้ทุกอย่างแต่ว่าไม่เก่งสักอย่างนะพี่นะเอาขายอย่างเดียวเลยขายเอาไวนะครับ เอาค่าปลาทูพอนะครับ นี้นะผม เพราะว่ากับข้าวนี่ก็กินปลาทูทุกวันเลยครับ นะครับ จะลองเป็นแมวเหมียวแมวเหมียวแล้วนะทุกวันเนี่ยนะครับ ลูกก็ชอบกินเหลือเกินมาม่านะครับ กินจะขี้แตกหมดแล้วนะครับ ถ้าคืนนี้ปล่อยได้ดีนะเช้าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปกิน นะครับ KFC ไม่รู้จะมีวาสนาเลยกินทุกวันเนี่ยเขาไหม นะฮะก็พอได้กินอยู่นะพี่นะถ้า บรรดา FC อุดหนุนผมก็เรื่อยนะ ผมก็พูดขำๆนะพี่นะบางทีบางอย่างอย่าไป ซีเรียสเยอะนะ ขำๆมั่งนะชีวิต บางอย่างผมก็ขำไม่ออกเหมือนกันนะบางทีเหนื่อยๆนะนี่ประมาณนี้นะพี่นะดูครับมีการรอยตกทรงตกทรายนะ พระสภาพผ่านกันใช้มานะครับนี่ นะครับ ดูครับ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์พิตาห้าชายนะครับนี่ โอเคชอบใจทักทายสอบถามราคามาแล้วกันนะครับ โอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับพระท่ากระดานเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับนี่ พิมพ์เกล็ดคดนะครับนี่ นะครับ ก็มีขึ้นหลายกลุ่มนะพี่นะดูเอานะครับนี่ นะครับดูนะครับนี่ พระอยู่ในเลี่ยมนะครับ ดูครับ สนิมน้ำส้มๆเลื่อๆนะครับนี่ พระอยู่ในเลี่ยมนะโอ้ยหัว หลวงพ่อนี่โขกกระจกหน้านะต้มต้มเลยนะดูบิบเบี้ยวเลยบูดเลยนะ บุบหมดเลยโอ้ นี่ครับสนิมแดงนะครับนี่ขึ้นประมาณนี้นะครับ พระท่ากระดานนะครับ ดูครับนี่ แล้วไอ้ที่คราบดำๆเนี่ยผมลองสังเกตดูแล้วนะพี่นะอาจจะ ผมว่าเจ้าของเนี่ยได้มาอาจจะไปลงลักไว้นะพี่นะนี่ครับดูครับคราบลักนะครับลักแห้งๆลักเก่านะครับลักโบราณนะครับ อาจจะลงลักยางไม้ลักอะไรนะครับโบราณเขาได้มาขึ้นกูมาอาจจะไปลงลักไว้นะครับนี่ ครับแต่ก็สนิมตะกั่วก็เกี่ยงว่ามันก็ผุดขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับนี่ นี่สนิมขึ้นเรื่อยๆอุ้ย หลวงพ่อจะตีลังกาซะแล้วนะนี่ ดูนะนี่ ขึ้นเป็นจ้ำเป็นจ้ำนะครับไม่ได้ขึ้นแบบปื้นๆนะครับนี่ นี่ฮะดูว่าผุดส้มๆนะขึ้นตรงนี้ส้มไปส้มเข้มขึ้นใหม่ก็ส้มอ่อนๆขึ้นไปเรื่อยนะครับนี่ นะครับท่ากระดานเนื้อตะกั่วสีนิ่มแดงนะครับ เล่นหาแพงๆก็น่าจะกลุสีสวัสดิ์อะไรเนี่ยแหละครับ กลุลั่นทมอะไรประมาณนั้นมีหลายกลุนะพี่นะพระท่ากระดานเนี่ยนะครับนี่ ดูครับ ดูครับนี่ นี่ครับ นะครับนี่ ประมาณนี้แล้วกันนะพี่นะ ก็เหมือนเดิมราคาผมแบ่งปันทุกองค์เลยนะครับมา เอาไว้นะครับชอบใจทักทายสอบถามราคามาแล้วกันนะครับ ถ้าโดนก็โอ้ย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 เบาๆหน่อยแล้วกันพี่นะ เพราะว่า <laughs> ผมขายเอาไว้อย่างเดียวนะไม่ได้ขายเต็มนะ ครับ ขายแบ่งปันกันนะครับเล่นทุกสายขายทุกองค์มานำเสนออีกแล้วครับท่านนะครับชอบชม ไม่เช่าหาไม่ว่าอะไรครับฝากคนละไลค์คนละแชร์แล้วกันครับ ฝากบอกต่อแล้วกันครับองค์ต่อไปครับ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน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 นี่ ชอบสวยมากเลยองค์นี้นะ ชอบส่วนตัวนะพี่นะดูนะภาษาก็พูดกันชอบส่วนตัวได้มาชอบส่วนตัว พูดแบบเหมือนเขาเรียกว่าพูดเหมือนหวงอ่ะ ชอบส่วนตัวครับเหมือนหวงที่ไหนได้ใครถาม ขายหมด <laughs> ผมนะ ชอบส่วนตัวครับโอ้โหที่ไหนได้หิวหิว นะใครชอบเหมือนกันก็เอาไปแล้วกันผมก็ไม่ได้มาไม่ได้กักไม่ได้เชิงเยอะหรอกนี่ ประมาณนี้เลยนะพี่นะนี่ภาพใช้หน่อยนึงเอาดูครับพี่ๆดูนะบัวนี่เม็ดถั่วอะไรเม็ดสาคูเม็ดถั่วงอกอะไรข้างๆนี่เม็ด กลมๆเนี่ยเม็ดไข่ปลาเนี่ยข้างๆนี่ขึ้น เด่นชัดเจนนะครับถึงไม่ถึงก็ชัดเจนแต่ว่ามีมิตินะขึ้นเนี่ย นี่ฮะดูครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าน่าจะเรียกว่า สองชายมั้งนะฮะเนี่ยเขาสังเกตดูตรงนี้นะครับถ้ามีบ้างก็เป็นสองชาย ไม่รู้พูดผิดพูดถูกนะนี่ ผมลองสังเกตดูนะหลวงพ่อเงินเนี่ยผมพยายามดูตรงเนี้ยให้มันคมๆไว้นะพี่นะสังเกตตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยคมนะ คมเด้งๆเลยนะเห็นพี่เห็นไหม แล้วความตึงความอะไรมีมิตินะสันเนี่ยหัวเสียนองค์พ่อเนี่ยเด้งออกมาจาก นั่นเลยนะดูฮะลึกนะครับใหญ่ลึกนะครับดูครับนี่ แล้วภาพหิ่งหิ่งผิวหิ่งหิ่งเลยเนี่ยดูนะพี่นะดูครับเบ้าลึกนะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับความลึกนะครับนี่ เนี่ย ซอกแขนในตรง อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าซอกข้อศอกตรงเนี้ยนะครับนี่ มันจะพับ เด้งขึ้นมาเลยนะครับนี่ ชัดนะครับนี่ดูพี่ๆนะดูนะ นี่เห็นไหมหักศอกขึ้นมาเลยนะครับนี่ เม็ดหูดก็มีตามซอกมั่งนะครับนี่ไม่ใหญ่เกินนะครับลักษณะเม็ดหูดก็ตามเบสิกพระหล่อเลยคือจะ กลมขึ้นมาไม่เกินครึ่งนะประมาณนั่นนะครับ แต่ก็บางทีก็มีเม็ดผุดเม็ดผืดมีขึ้นบ้าง ธรรมชาตินะไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะบางทีเม็ดตะมดอะไรอาจจะมีบ้างนะครับแต่ก็โดยรวมก็ต้องดู ลักษณะธรรมชาติโดยรวมขององค์พระนะครับพระหล่อนะครับนี่ครับดูครับตะไบข้าง พระหลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ก็จะเป็นหุ่นเทียนว่ากดพิมพ์หน้าเดียวนะพี่นะนี่มันเป็นโขบ อย่าตกใจนะพี่นะผมตอนแรกผมก็งงเอ๊ะเขาประกบถอดพิมพ์อะไรมาหรือเปล่าอย่างเงี้ย นะครับจริงๆไหนได้มันเป็นหุ่นเทียนเนี่ยแม่พิมพ์อย่างเงี้ยเขาเอาหุ่นเทียนไปกดนะครับเนื้อก็จะปิ้นออกเป็นตามขอบหุ่นเทียนนะครับขอบแม่พิมพ์นะประมาณนี้นะครับนี่ครับเป็นธรรมดานะครับพี่นะนี่ครับ นี่ครับบางทีอาจจะบางหน่อยก็โปะกดประกบอาจจะนะ ตามความเข้าใจแล้วกันนะครับนี่ขึ้นมาเนี่ยก็จะทำต่อเป็นหูปิงขึ้นมานะม้วนพับมากด เชื่อมด้านหลังเขาเรียกว่าลักษณะหูจะเป็นหูปริงหูปิงหรือหูปริงนี่เลยนะ นี่ครับด้านนี้ สังเกตดูตรงเนี้ยจะเป็นแอ่งแล้วมาปิงตรงนี้นะครับ เชื่อดไปข้างหน้านะฮะนี่ฮะเป็นคลื่นรอยนิ้วมือ ลักษณะเห็นรอยช่อตรงนี้ชัดเจนนะครับนี่ช่อเกินมาตรงนี้ครับนี่ นะครับนี่ เนี่ยดูครับธรรมชาติด้วยหล่อนะพี่นะดูมีมิตินะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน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 โอ้โหพี่เนื้อหาพิมพ์ทรงนะพี่นะดูครับ ดูครับลักษณะหล่อนี่ครับดูครับโลหะปึกปักปึกปักนะครับนี่ ดูนะพี่นะนี่ นี่ฮะดูนะพี่นะดูก็ดูสิจ้ะสิจ้ะ มันจะไปยากอะไรเอาตังมาให้เอาพระไปนะประมาณนี้นะ ดูครับนี่ นะครับนี่ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ ช่อตรงนี้ชัดเจนนะครับตะไบเก่านะครับนี่ โอ้โหคนช่อนะฮะเทตรงเนี้ยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะพี่นะ ชอบใจทักทายให้ไวหน่อยนึงนะครับ พระดีมีเจ้าของทุกองค์นะครับนี่ นะประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ EP นี้นะครับ เหรียญ เขาเรียกอะไร โมคลาสารีบุตรหรือเปล่านะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าไม่ จำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะนี่ประมาณนี้ครับเหรียญอรุณเทพบุตรหรือเปล่าใช่ โมคลาน่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งอย่างนี้น่าจะเรียกว่าเหรียญหล่ออรุณเหรียญอรุณเทพบุตรนะครับนี่ นะครับ เหมือนแบบทรงหนุมานแล้วก็ อัญเชิญของอรุณเทพบุตรสอง องค์มา ประทับข้างพระพุทธเจ้าหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ ความรู้ไม่ค่อยมีนะพี่นะ พูดไปมั่วๆซั่วๆนะบางทีก็ขออภัยด้วยแล้วกันบางทีนะนี่เป็นแอ่งเหรียญ น่าจะเรียกได้ว่าเป็นเหรียญเบ้าประกบนะครับประกบหน้าหลังนะแม่พิมพ์หน้าหลังนะครับเพราะว่าด้านหลังก็มีแม่พิมพ์ตัวยันบางด้านหน้าก็จะมีแม่พิมพ์องค์พระนะครับประกบนะครับหุ่นเทียนประกบแล้วก็หล่อ นะครับนี่ดูครับใกล้ๆนะ ผิวประมาณนี้เลยนะครับนี่ เนี่ยเหรียญอรุณ อะไรอรุณเทพบุตร กะ ไม่ ผมเรียกอะไรเหมือนอรุณเทพบุตรกับเหรียญ อะไรนะ อย่างนี้น่าจะเรียกว่าเหรียญอรุณเทพบุตรนะ ครับหลวงพ่อคงบางสับปะรดนะ ถ้าเดาไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะน่าจะเป็นหลวงพ่อคง นะครับ คงบางกระพร้อมหรือคงสับปะรด ประมาณนี้แล้วกันพี่นะบางทีโอ้ ปวดหัวตึบเลยนะบางทีจำได้ไม่หมดหรอกพี่นะ ครับบางอย่างก็ หลงหลงลืมลืมนะครับนี่ประมาณนี้นะครับแม่พิมพ์ ประกบนะครับหน้าหลังนะครับนี่มีแม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังนะครับนี่ตัดช่อเทช่อหล่อช่อตรงนี้นะครับนี่ ก็วันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับและบรรดา FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้และผู้มีอุปการะคุณที่อุดหนุนกันเลยมาก็กราบขอบคุณอย่างสูงไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ เบลอเท่านั้นขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ EP นี้ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ